นะครับไม่ใช่ยารักษานะอย่าเข้าใจผิดนะเป็นสเปรย์พ่น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครและช่องนุกกี้คาวา
ระงับกลิ่นปากนะ
สั่ง
ครับ
อินะครับ
ได้ยังไงครับ ถ้า FC ต้องการสั่ง
ตอนนี้ก็วันนี้นะครับทางลูทีนแซนะครับก็มาแจกค่าคอมมิชชั่นนะครับ
โอ้ สั่งกับคนนี้ไม่ต้องสั่งกับคนนี้
ก็มีท่านทนายสมเกียรตินะครับมา
ครับผม เพราะว่าเงินเข้าคนหรือเปล่า
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ได้ครับได้ได้
เป็นผู้ดำเนินการนะครับ
อันนี้ได้ไหมแอดชิด
ได้ครับได้
เป็นตัวแทนนะฮะ
นะครับนี่ครับ
แล้วก็มีลุงพลนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับ
เดี๋ยวจะให้แอดชิดเนาะมี
ก็ป้าแตนด้วยนะครับ
ทุกคนไหม
มีหลายใบแจกไป10ใบ
แจกไปหลายใบแล้วครับผม
ครับ ดูข้างล่างนะครับ
แคปเอาไว้นะครับแคปเอาไว้
นะครับดูข้างล่างนะครับ นะครับโอเคเคลียร์นะครับ
อ่า
เราอ่านชื่อนะครับ ของผลิตภัณฑ์นะครับให้คล่องปากนะครับให้คล่องปากสเปรย์นะครับ
อ่า
โอเคเคลียร์นะครับสเปรย์พ่นคอฆ่าเชื้อนะครับสารสกัดกระชายขาวนะครับ
อ่า นี่ตามนี้เลยนะครับ
ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ
นะ
0988455571 ถูกไหม
ครับ
ใช่
ถูก
อาชิต
ถูกต้อง
ครับผม
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
<laughs> ถูกครับ
อยู่ในหัว
ทำไมจะไม่ถูกล่ะผมมองอยู่หลัง
<laughs>
นะครับพยายามท่องเบอร์โทรให้ขึ้นใจนะครับแล้วก็ระบุนะครับ
อ่า
ลูทีนแซด by มั่งมีนะ
บายมั่งมี
ก็นี่ก็มีครับนี่
ครับ นะครับโอเคเคลียร์นะครับ by มั่งมีนะครับทุกครั้งเราต้องมี by มั่งมีลงท้ายนะครับ นะครับ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อโอเคแล้วใช่ไหมครับ
หรือไม่เวลาสั่งซื้อบอกขอสั่งซื้อโอเคหน่อยค่ะจบรู้เรื่อง
โอเคซี
นะครับ
โอเคเลยค่ะ
โอเคซี
เพราะฉะนั้นนะครับ
ก็ได้
ผลิตภัณฑ์ของลูทีนแซด
เราก็รู้ไง
by มั่งมีนะครับ by มั่งมีของทีมงานพี่อ้อมนะครับก็จะมีนะครับสินค้าเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างคือโอเคเคลียร์นะครับ
เมาส์สเปรย์
นะครับ ก็เป็น 3อย่างนะครับ
ราคาราคาราคา ราคา
250 บาทครับสองกระปุกสองกระปุก390สามกระปุก500ครับ
ตามนู้นเหรอ
ทำออกมายัง
ทำออกมาแล้วครับ ผมขายไป100
ไหน
กว่าขวดนะครับ
อยู่ไหนครับ
ไหน
ว้ายในป้ายไม่มี
กระปุกละ 250
250 ครับผมสองกระปุก390ครับผม
2 กระปุก390
สามกระปุก500ครับผม
3กระปุก500ซื้อเยอะประหยัด
ครับผม
นะครับซื้อเยอะประหยัดครับนะ
แล้วมีโปรเหมือนลูทีนแซดไหม
มีโปรไหมมีโปรไหม
มีโปรเหมือนลูทีนแซดโปรที่4ไหม
ไม่มีครับ
5 แถม1 ไม่มีไหม
มีแค่สามครับ
มีแค่
5 บวก
ตอนนี้
1
3
มีแค่สามครับผม
มีไหม
มีแค่สองแถมหนึ่งครับ
อ๋อ
จริงๆถ้าจะเกิดไม่ให้น้อยหน้าเนาะน่าจะทำโปรที่4เหมือนกับลูทีนแซด
ตอนนี้
อ่า
ครับผมเดี๋ยว
5บวก 1นะครับ
อ๋อ5 บวก 1แต่เพราะว่าอันนี้2 บวก 1แล้วลุง
ฮะ
ก็สามกล่อง500มันก็เหมือนกับ2 บวก 1
2บวก 1มันไม่ถึงใจมันต้อง
อ๋อมันไม่ถึงใจใช่ไหม
5 บวก 1 ทักอยู่เรื่อยเลยนะเมื่อกี้พี่อนุวัฒน์ทักเมื่อกี้รถคันนั้นทักอีก
อ๋อต้อง5 บวก 1 ใช่ไหม
อืม
นะครับผลิตภัณฑ์ก็จะมีลูทีนแซดนะครับ by มั่งมีนะครับบำรุงสายตาอย่างที่เรา
ใช่
รู้ดีอยู่แล้วนะครับที่2นะครับซีนิเฟล็กนะครับซีนิเฟล็กนะครับดูแลกระดูกและข้อนะครับ
จบไหม จบไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดนะครับโอเคเคลียร์นะครับสเปรย์นะครับ mouth spray นะครับ ของลูทีนแซด by มั่งมีนะครับถ้า FC ท่านใดสนใจที่จะนะครับสั่งสินค้านะครับ โทรมาที่นะครับ 0988455571 นะครับ
ครับ
หรือไม่ก็
ทำเบอร์ยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ตามยูทูบเบอร์นะครับ แต่ละช่องที่ท่านติดตามนะครับ ที่ FC อยากจะให้ยูทูบเบอร์นะครับ มีรายได้นะครับ ที่จะอยู่กับลุงพลป้าแตนนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ
หรือว่าแอดป้าแตน89
ครับ ถ้าเป็นของป้าแตนให้มีแอดป้าแตน89 นะครับ
<laughs> วู้ทายกันเองก็ได้
เบอร์โทร 0927947526 นะครับ
โอ้ยบู
ไม่รู้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ถูกนะ
แล้วทนายล่ะครับ ช่องไหนครับ ช่องทางของทนาย
ผม ก็ช่องทนายสมเกียรติเหมือนเดิม
ครับ
แอดมินก็เป็นเมียเหมือนเดิม
ครับ
นะครับไปที่นู่นเลยครับ นะ
วันนี้มาไหมครับ
ไม่มาครับ ไอชิดทำไมตาลอกแรกเลย
แสดงว่าเมียไม่มีนะครับ
<laughs> ไม่มาครับ
ครับ
อยู่บ้านครับนะ
ครับโอเคครับ
เมียเหมือนเดิม
เมียเหมือนเดิมครับ
ถ้าเมียไม่เหมือนเดิมแล้วยุ่ง
เพราะนั้นฝากด้วยนะครับฝากโอเคเคลียร์ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของมั่งมีเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยว
จริงๆพกพาติดตัวไปในช่วงนี้ดีมากๆเลย
ครับ
นะครับช่วงนี้เห็นไหมฮะเขาบอกว่าสรรพคุณเลยครับ ฆ่าเชื้อนะครับพ่นคอฆ่าเชื้อดีมากนะครับ
ฮะ ของผมเหรอมั้งนะ
ไม่อันนี้ของนะ
นาแต่
มีชื่ออยู่นี่
นาแต่ปะ
มีชื่ออยู่นี่ อ้าวไอ้ดำไม่ได้เขียนเหรอดำของน้าแต่ครับน้าแต่ ของน้าแต่นะครับของน้าแต่
ไม่เห็นมี
ไม่ได้เขียนชื่อไอ้ดำ นะฮะ
เอาเป็นว่านะครับผลิตภัณฑ์นี้แอดชิดว่าไงนะ แจกยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับเอาไป
แจก
ที่มารับ
ขอบัตร
ลองใช้
ซอง
ที่รับซองนะครับ
ที่ได้รับซองใช่ไหม
อันนี้รู้สึกจะไม่พอนะ
ก็จะให้รับซองก่อนแล้วก็ถ้าที่เหลือก็แจกยูทูบเบอร์คนที่ยังไม่ได้รับเหมือนกันแจกหมดแจกหมด
แต่รู้สึกอันนี้จะไม่พอนะ
อยู่ใต้เท้าก็มีครับ
อ๋อ
อยู่ใต้เท้าท่านก็มีนะครับ
โอเค
อ่ะ
เอามาลุงพลป้าแตน
เอาช่องแรกนะครับ ลุงพลป้าแตนครับ
ป้าแตนรับแทน
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับ
ได้แล้วค่ะ
เอ็มเดอร์สตูดิโอ
ลุกทำไม ลุกทำไมก็จะมารับเจ้าเรียบได้หมดเลย
เอ็มเดอร์ ดำ ฝากให้เอ็มเดอร์หน่อย ส่งต่อหน่อยส่งต่อหน่อย
หมอลำคู่ขวัญครับเปลี่ยนชุดหรือยังครับ
หมอลำ
หมอลำคู่ขวัญเปลี่ยนชุดหรือยัง
สละสิทธิ์ครับ
สละสิทธิ์
พอดีหมอลำคู่ขวัญพอดีลูกชาย
นับ 1 ถึง 3 ไม่มาสละสิทธิ์
พ่อบอกว่าให้เปลี่ยนรูทีนมานะคะ
เออ
วางไปก่อนยังไม่มาวางไปก่อน
ปีมั้ง ยังไม่มาครับ
พอลลี่
คุณบอลลี่
บอกคุณพอลลี่ด้วยครับ เมียช่างตั้มพอลลี่
รับแทนค่ะ
แทนรับแทนนะ
ค่ะพอลลี่
ช่างทัด
ช่างทัดอ่ะ
ช่างทัดด้วยเอา
เหมือนกัน
รับแทนด้วยค่ะ
เหมือนกัน น้าตายกกอก
ป้าแตนรับป้าแตนแล้ว รับผิดชอบด้วยเจ้า
ดีเดย์ชาแนล
ดีเดย์มาดีเดย์
โอ้ มารับหน่อย
ต้นฮักกกอก
ต้นฮัก ต้นฮักอยู่ไหนยังไม่ตื่น
อนุวัฒน์01
กัปตันไม่ต้องเรียกนะครับกัปตัน
คุณวัฒน์นะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
TC Channel
ไม่รับครับโอ้มีไว้งวดนี้มีเว้ย
ระวังระวังชนกล้องระวังชนกล้องไอชิด
ลุงวางกกอก
เป็นตัวส่งหน่อย
ลุงวางกกอก
ไม่ต้องเดินเข้ามา ลุงหวังไม่อยู่ลุงหวังไม่อยู่เดี๋ยว
วีออสชาแนล
ยอดตลาดติดครับ
ชิดส่งหน่อย
มานาฉีดตรงไหนปวดตรงนั้น
มานะ
อ้าวมานะ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
ไปไหนอ่ะโอ้หายเลย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของ
หายเลยหายเลย
หายเลย
วีออสชิดอันนั้นของวีออสดูดิอ๋อ
เจ้าของวีออสป่ะล่ะ
แม่ออฟกกอก
<laughs>
ไหนแม่ออฟ ไม่มาเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ
ทำไมไม่ออฟตัวใหญ่ขึ้นวะ
ไม่เข้าเรียนครับวันนี้ไม่เข้าเรียน
ป้าจำลองสหายลุงพล
หาเอ็ดครับหาเอ็ด
ไปหาเอ็ด
มาแล้ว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 
อ้าวครับ
โอ้มาอยู่หลังอยู่หลัง
โอ้นั่งอยู่ข้างหลังน่ะ
โอ้ผู้จัดการมาผู้จัดการมา
อันรูทีมของผู้นี้รับครับรูทีม
บ่าวนกกกอก
เบานกเบานก
เบนยายอุ่นกกอก มาไหมคะ
มาไหม มาไว้ก่อน
นะ
ธนาติด
เสือพาไป
รับแทนค่ะ
เสือพาไปนี่อะไรนะ โกไทเกอร์หรืออะไร
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านค่ะ ชิดส่ง จ้ะ
แอนชาแนล
ค่ะ
มารับแทนเลยแอนรับแทนแทนเลย
แอนรับแทนเลยค่ะ
รับแทนนะครับผม
อดิศรเพียงเกตเอ้ยไม่ใช่อดิศรสกลนคร
มารับแทนด้วยรับแทน
<laughs>
สาวปานกกอก
สาวปานคนไหนมาไป
สายบุญชาแนล ไม่อยู่นะครับ ย่าอาชิกกอก
เดี๋ยวไอชี้อยู่นะเมื่อกี้ได้ไปไหนแล้ว
แม่บ้านบ่าวหอมสุริยัน
จันทรา
เดี๋ยวเข้าก็ได้ เดี๋ยวเข้าก็ได้
นายโพธิชาแนล
อ้าวอยู่นี่
ในโพไม่รับค่ะอยู่ตรงนี้เอง
ผมบอกว่าไงพี่นายผมบอกว่าไง
เอ้าพระเอกกิ้งกือ ไทยบ้านนอกเด้อ
พระเอกก็คืออ๋อไทยบ้านนอก
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่
มาครับ
ทำไมได้ฉายาใหม่ครับ
เดี๋ยวจะให้เป็นพระเอกมิวสิกครับ
จะทำ music จะทำ music จะเป็นพระเอก music ครับผม
เป็นกิ้งกือ
ครับ
ผมว่าไม่เหมือนนะต้องให้ผมเป็นคนเล่นถึงจะเหมือนนะ
ไม่ใช่
ใช่ถูกต้อง
ผมจะใช้แบตเตอรี่ครับ skinhead ติดหนังหัวเลยครับ
อ่า
เพราะเขามีประสบเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์
อ่า
เป็นนักแสดงได้ ลุงตูมตาม
ตามตาม
ตายังไม่ตื่นครับ
โจ้ยกจอก
โจ
โจ้จอกจอก
โอ้ยอย่าลีลานะ
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
ฟังดีๆนะโจ้ยกจอก
โจ้จอกจอกก่อนนอน
ไม่ต้องเข้ามา
ครับ
ไปเปลี่ยนช่องเลยนะโจ้
จิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้าง
เมฆ
เจมี่อยู่ไหน
จิมมี่เรื่องจริงนะครับช่องที่มีสาระดี
ดีดี
ดี กับตันดัมซิ่ง
ไม่รับครับไม่รับครับไม่รับไม่รับ
กัปตันไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้อง
ไม่รับ
ไม่อยู่
เข้ามาไม่ต้องเข้ามา
ไม่อยู่
ไม่รับครับไม่รับครับ
ช่
มารับแทนไปเลยครับ
องนี้เขาโดนแฮ็กแล้วครับช่องนี้นะ
โอ้ทำไมเยอะจังอะ
ช่องนี้เขาโดนแฮ็กเลยยกเลิกนะครับ
ช่องนี้โดนแฮกยกเลิกครับไม่มีครับช่องนี้ครับ
ไม่มีนะครับช่องนี้ไม่มีนะครับยกเลิกนะครับ
ช่องไหนช่องไหน
แต่กูโดนแล้วมั้งดิ
ช่องนี้โดนล็อกไว้ครับผม
เขาโดนแฮ็กครับเขาโดนแฮ็ก
ช่องนี้ไม่มี
สงสัยกูโดน
ช่องนี้โดนล็อกอะครับ
สงสัยกูโดนแล้วเนี่ย
ช่องนี้โดนล็อกครับผม
ช่องพี่หรือช่องเมีย
อ๋อรัชนีครับ
เฮ้ยมันต้องสองช่องดิ
ก็สองช่องกันแหละ
ถ้าเขียนอ๋อรัชนีครับ
โอ้14,000
อันนี้เมยวดีครับสตอรี่
ใครอะเมย
ใคร
ไม่มาได้ไงตั้ง14,000
ใครอะเมย
อ๋อ เม
ใครอะ อ๋อบ้านใกล้เรือนเคียง
เมเดครับเมเดเมเดสตอรี่
สั่งตั้งแต่ทาง
อันนี้ชิดปากโปครับ
ว้าว ชิดชิดชิดโอ้หนาเลยอ่ะชิดหนาเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมครับซองเนี้ยใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ
ว้าว
ลองอะไรเนาะ
ขยันขายนะครับ
ของน้าแต่
ไม่น่าจะใช่แบงค์20นะน่าจะเป็นแบงค์พัน
ของใคร
เพราะว่าซองเล็กใส่ไม่หมด
เอาใครที่ยังไม่ได้ค่าคอมมารับไอ้
ใครที่ยังไม่ได้สเปรย์นะครับที่ไม่ได้ค่าคอม
ใครที่
เอ่ยนี่ไงฟ้า
คนที่ยังไม่ได้รับค่าคอมได้สเปรย์ฟรีใช่ไหม
นาคน้อย1689ด้วยค่ะชิด
นู่นนู่น
ชิด
ใครไม่ได้ที่เมฆ
ดัมมี่
เมฆสตอรี่เมฆสตอรี่อ่ะลูกเขยลุงจิมมายังไม่เขามีช่องแต่เขายังไม่ได้
ดัมมี่ฝากให้พี่
อันนี้รับให้นาคน้อยนะคะค่ะช่อง
ของดัมมี่อันหนึ่ง
รับให้หนูนาหนึ่งครับหนูนาหนึ่งครับหนูนาพาไป
ของนู้นอันหนึ่ง
พิราวันพิราวัน
หนูนาพาไป
ข้างหลังเอ้ยคนที่ได้รับแล้วให้พี่เขาด้วย
คนที่ยังไม่ได้ค่าคอมครับแต่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองครับโกไลท์
โกไลท์
บ่าวต่อยใช่ไหมเอ๊ะบ่าวต่อยทำไมพลาดรอบนี้ทำไม
รอบนี้ทำไมพลาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นเว้ยหล่นเว้ย
แม่พี่กกอก
ชิด
แม่พีแม่พีได้แล้วนะ
วางแล้ววางเลย
นี่ซองอยู่นี่
แม่พีอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้เขาเอาไปแล้วเนี่ย
แม่พีเอาไว้แล้วเนาะให้แม่พีเด้อ
ทุกท่านครับมูลค่า 250 ใช้ให้คุ้มนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนใช้แล้วน่าจะติดใจครับ มันเหมือนเราได้แปรงฟันมาในตัวด้วยครับหลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้วนะครับสเปรย์นี้เข้าไปปากหอมครับพูดแล้วหอมหอมครับ ใครคุยด้วยก็อยากจะคุยได้ตลอดทั้งวันนะครับ
เดี๋ยว นี่ไงคุยได้ทั้งวัน นี่
มีใครมีอะไรสงสัยจะสอบถามทนายไหมครับ
ทนายมีบ้านกี่หลังครับ
ตั้งคำถามให้ใจครับตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบครับ
นะครับ
ก็ให้ถามไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่รายการสุดตอกนะฮะนะบอกก่อนนะไม่สุดตรอกนะอย่ามาถามผม อย่ามาต้อนผม รายการสุดตรอก นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาต้อนผม
แม่พีมาแล้วนะสเปรย์ขวดนี้ราคา 250 นะครับ
อุ้ยระวังระวังเข้าหน้า
นะครับเราใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเวลาเราใช้
ครับ
มีการไลฟ์สดนะครับถ้าไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับพยายามนะครับ พยายามนะครับใช้แล้วก็
แคปไปเลยครับ
พูดถึงความรู้สึกนะครับในสิ่งที่เราได้สัมผัสนะครับให้ FC ที่เขาดูเข้าใจ
ไปเซได้อยู่นี่9 ขวดด้วย อยู่โน่นอีก9 ขวดเก็บไว้
โอเค
ก็สำหรับยูทูบเบอร์นะครับ ช่องไหนที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ สินค้ายังมีอยู่นะครับก็จะเก็บไว้ให้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะ
คุณได้รับ
ช่วยกัน
น้ำลุงนะครับ
ช่วยกันนะเพื่อที่จะมีรายได้กันทุกคนเนาะผมเชื่อว่าทุกคนอยากมีรายได้
ซองทั้งหมดนี้ผมจะฝากไว้ที่ลุงเลยนะครับ จะไม่ถือกลับนะครับ
ของทนายไม่มีแล้วครับรอบนี้
ของผมพิเศษไปแล้วโอนเอา แล้วก็อย่างที่บอกครับ
คืออันรอบนี้ไม่ผ่านผม
ไม่ใช่ของผมคอมมิชชั่นรอบนี้ ผมจะเอาไปช่วยสังคมที่สกลนครเอา
อ๋อ
ไม่เก็บไว้
ปรบมือให้ทนายนะครับ
อนุโมทนานะ
ยกให้เลย
ก็
จะแข่งหรือเปล่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ส่วนมันเลยแม่
นะ
ส่วนมันเลยแม่
วันที่ 24 นะครับ มีพระป่าที่วัดป่าหนองแค่ ถ้าใครสะดวกเชิญนะครับพี่อ้อมก็ฝากไปทำบุญด้วยนะครับ เห็นว่ามีอะไรแจกด้วยนะตรงโคกศรีสุพรรณวัดป่าหนองแค่
ตำบลหรืออะไรครับหมู่บ้าน
บ้านป่าขาวตำบลตองโขบ
อ๋อตองโขบ
นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเวลาเราเดินทางจากสกลไปมันจะอยู่ซอยอยู่ซ้ายมือ
ไม่ใช่นะครับ บ้านป่าขาวตำบล
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตำบล